สวัสดีผู้ปกครองและก็นักเรียนนะคะ คาบนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้เรานำสองเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ หนังสือเรียนแล้วก็แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์พร้อมทั้งอุปกรณ์นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องเดิมก็คือการบวกจำนวนสองจำนวนซึ่งผลบวกไม่เกินเก้านะคะ ซึ่งเราจะมีวิธีการหาผลบวก ได้หลายวิธี อย่างเช่นที่เราเรียนไปก็คือจะมีการนับต่อใช่ไหมคะ แล้วก็การใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวม เดี๋ยวเรามาดูวันนี้ว่าเราสามารถใช้วิธีการใดได้อีกนะคะ ในการหาคำตอบนะคะ เดี๋ยว เราเริ่มจากการหยิบหนังสือเรียนขึ้นมาก่อนนะลูกอ่าหยิบหนังสือเรียนขึ้นมาเลยนะคะ อ่ะ ลูกเอาหนังสือเรียนขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่ สี่สิบ นะคะ วันนี้นะคะ หน้าสิบสี่สิบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นเรื่อง อ่ะ ดูนะคะ วันนี้นะคะ การบวกจำนวนตามแนวนอน อ่า เรามา จำนวนตามแนวนอน ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ เรื่องนี้มันจะสั้นนิดเดียวแค่นี้เองนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ การบวกแบบนี้กันนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ ตัวอย่างที่ห้า หาผลบวกของสี่บวกสองเท่ากับ สี่เหลี่ยม หาผลบวกได้ดังนี้ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวเราดูให้ชัดๆนะคะลูก เขาบอกว่าสี่บวกสองเท่ากับ สี่บวกสองเท่ากับเท่าไหร่ลูก อ่ะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงครูขออนุญาตว่า อ่ะ เอานิ้วขึ้นมาสี่บวกมาอีกสอง สี่บวกสองเป็นเท่าไหร่คะเนี่ยลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ได้หกใช่ไหมคะ ทีนี้ อ่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เขาบอกว่าสี่บวกสองเท่ากับหก ตัวตั้งของเราก็คือสี่ใช่ไหมคะ ส่วนตัวบวกของเราก็คือเลขสอง ผลบวกก็คือ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ จาก ตัวตั้งบวกกับตัวบวกก็คือได้หก นะคะ คำตอบก็คือหก อ่ะ เขียนเป็นตัวเลขไทยหก ทีนี้นะคะ เรามาดูเขาบอก อ่ะ ที่กรอบ สี่เหลี่ยมเล็กๆนี้เขาบอกว่าการตรวจสอบความ สมเหตุสมผลของคำตอบ หก อ่ะ หก ก็คือผลบวกมากกว่าสี่ก็คือตัวตั้งและสองก็คือตัวบวก หก จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลก็คือเหมือนถ้าเราอยากจะรู้ว่าอืม มันถูกไหมใช่ไหมคะ เราก็เรามาดูถ้าการบวกก็คือหมายถึงว่ามัน มันจะต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้วไงคะ มันจะได้คำตอบน้อยกว่าสี่และสอง ก็ไม่ได้นะคะ ดังนั้นก็คือมันมากกว่าอยู่แล้ว ดังนั้นเห็นไหมคะ ตรงนี้เขาจะบอกเราแล้วว่าคำตอบมันมีการสมเหตุสมผล ก็คือ มันมีจำนวนมากกว่าตัวตั้งแล้วก็ตัวบวกใช่ไหมคะอืมอันนี้นะคะ อันนี้เรื่องนี้มันจะ มันให้ตัวอย่างมานิดเดียวเองนะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูลองดูว่า อ่าเดี๋ยวเราไป ดูในแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะ แบบฝึกหัดน่าจะมีให้ทำอยู่ ลูกหยิบเล่มแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ อ่าจริงๆแล้วการการบวกตามที่เราเรียนก็คือมีมีหลายวิธีใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการนับต่อ การใช้ แบบความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวม หรือว่าการบวกแบบแนว แนวนอนก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ยังจะมีอีกแนวตั้งอีกนะคะ ซึ่งเราจะเรียนกัน วันพรุ่งนี้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้แบบไหนอ่ะทีนี้ลูกแบบฝึกหัดนะคะ ลูกเปิดมาหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด เลยนะคะ หน้าที่ ยี่สิบเจ็ดอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะ เพราะว่าในหนังสือเรียนมันให้ตัวอย่างมาแค่ข้อเดียวใช่ไหมคะ ทีนี้เราลองมาฝึกทำกัน แต่ว่าเวลาเราบวกเราก็เราก็ใช้ เราจะใช้วิธีการไหนก็ได้แล้วแล้วแต่เรานะคะ ก็คือ ใช้นิ้วของเรานั่นแหละ เพราะว่า ผลบวกมันไม่เกินเก้าไงลูก เราสามารถนับนิ้วของเราต่อได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ข้อที่หกเขาบอกว่าเติมผลบวกในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง มีทั้งหมด สิบหก ข้ออมีเยอะอยู่วันนี้นะคะ แต่ว่ายากไหมลูกถ้าเราดูยากไหมคะอ่าไม่น่าจะยากนะคะ ก็คือเติมคำตอบไปด้านหลังได้เลยอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งเดี๋ยวคุณครูจะทำเป็นตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะสองบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ลูก มีอยู่สองเอานิ้วขึ้นมาเลย มีอยู่สองบวกมาอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะสองแล้วก็นับต่อไปสาม ลูกใส่คำตอบไปเลยนะคะ อ่า อ่าสามเห็นไหมคะอ่าแล้วที่เหลือก็ทำเองทีนี้ ข้อที่เจ็ดโยงเส้น จับคู่โจทย์การบวก จำนวนที่มีผลบวกเท่ากัน เราก็ หาผลบวกว่าได้เท่าไหร่ปุ๊บ แล้วก็โยงเส้น โดยการโยงเส้นนั่นก็คือโยง เป็นจุดอะค่ะ ไม่เกินจุดนะคะอ่า อันนี้ไม่ต้องครูไม่ทำให้ดูนะคะ อ่ะ สำหรับงานวันนี้นะคะ หน้านี้หน้าเดียวนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ